ลุง หกสิบเก้า ปีขับรถปิกอัพนำวัวควายมาเลี้ยง เกิดเปิดประตูรถเอี้ยวตัวมองด้านท้าย ขับรถถอยหลังหัวเบียดต้นไม้เสียชีวิต ลุงวัย หกสิบเก้า ปีพร้อมภรรยาพาวัวควายมาปล่อยกินหญ้าที่อ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์และเปิดประตูเอี้ยวตัวมองด้านท้าย ขับรถถอยหลังประตูรถและหัวไปเบียดต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจโทชัชพล คลังอุดมฤกษ์ ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก ได้รับแจ้งเหตุ มีรถยนต์ปิกอัพขับถอยหลังไปเบียดกับต้นไม้มีผู้เสียชีวิต ในที่เกิดเหตุหนึ่งรายบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก จึงได้ไปยังที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์เวรและกู้ภัยสว่างอริยะนครนายก พบรถยนต์นิสสันสีน้ำเงิน สภาพเก่า ทะเบียนรถน ห้าเก้าเก้าห้า นครนายก ทางด้านฝั่งคนขับประตูเบียดติดกับต้นไม้ ต้นกฐินนรงค์ มีนายสมหมายวงป้อมอายุ หกสิบเก้า ปี เป็นคนขับ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสามทับสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก สภาพศพบริเวณหัวไปติด กับประตูเบียดอยู่กับต้นไม้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ แพทย์เวรได้ชันสูตรพร้อมส่งศพไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาล มสว องครักษ์ พร้อมจะได้มอบศพให้ทางญาติๆนำไปบำเพ็ญกุศลต่อไป จากการให้สัมภาษณ์ของนางสุนนท์วงป้อมอายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต ได้เล่าว่าทุกๆเช้าตนกับสามีจะนำควายสี่ตัววัวอีกสองตัวมาปล่อยกินหญ้าที่บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองโบสถ์เป็นประจำทุกวันค่ะ เมื่อปล่อยวัวควายกินหญ้าแล้วสามีก็จะขับรถมาจอดไว้ใกล้กับต้นไม้และชอบเปิดประตูและเอี้ยวตัวมองด้านท้าย ขับรถถอยหลังเป็นจังหวะที่รถไปเบียดกับต้นไม้ ทำให้หัวไปอัดติดกับประตูและต้นไม้เสียชีวิตดังกล่าวค่ะ News24 สถานีประชาชน สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน